ว่าแกโดดงานหรือเปล่า
นี่แหละครับวันนี้ก
ไม่โดนหรอกมันฟัน
็มาดูนักศึกษาฝึกงานที่เซเว่นนะครับ สาขาโคตรไกลเลยครับ สาขาโคตรนี้ครับ สาขาไหนนะ
ดอนแคร์ค่ะ
ดอนแคแล้วครับ ไกลมากๆแล้วครับ ไกลดีครับคู่ขี่รถมากว่ามันอยู่ในป่า แต่ว่ามีเซเว่นเจริญอยู่ครับผม แถวบ้านเขาด้วยครับนี่ก็ฝึกงานด้วยนะครับ ตอนนี้กำลังทำอะไรครับหน้าที่คุณครับ
ค้นของค่ะ
อ๋อเช็คของ เขาเขาเอิ้นอย่างนะ
ค้นของ
ฟอนของฟอนคืออะไรความหมายมัน
ใช่ ก็ดันของออกมา
อ๋อดันของจัดของเรียบร้อยเออเขาเอิ้นฟอนของ
จัด ใช่ ใช่ค่ะ
อ๋อบอกอ๋อ
ตอนนี้ยังไม่ได้ทำอะไรค่ะ
ตอนนี้ยังไม่ทำอะไรเช็คของเออเบิ้งตรวจสำรวจเออ
ใช่
อ๋อ ปกติวันนี้ฝึกกี่โมงมากี่โมงเข้างานกะโมงกี่โมง
ผัดเช้าตีห้าถึงบ่ายสองค่ะ
ตีห้าถึงบ่ายสอง เอาแล้วเจ้าเจ้าถ้าเกิดครูมาเจ้าทำงานเขาการดึกยังไงนี่ครูมาสิพ่อเจ้าจ้ะ
ก็ <laughs> ไม่รู้ครูก็ต้องมาตอนผัดเช้าไม่ก็ผัด
เออล่ะ เอาก็ครูบอกว่าไหนให้เจ้าบอกพิมพ์รายการว่าเจ้าเขากะกี่โมงมันบ่
ครูบอกอยู่
แม่นบ่
ฮะ
เออ
น้ำสามน้ำสองแก้วเอสเปรสโซ่
นี่แหละครับสั่ง สั่งแล้วครับ
อ่าหวานปกติค่ะ
นี่แหละครับ
แยกห้าสิบดีกว่า แยกแก้วหนึ่งนะ
นี่แหละครับเออนี่ได้พอดีครับจังหวะทำชงกาแฟนะครับนี่ของแท้แล้วครับ ลูกศิษย์ผมแล้วครับเขาสั่งอะไรนะ
เอสเปรสโซ่หวานห้าสิบค่ะ
เอสเปรสโซ่หวาน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ นี่เลยครับ มาฝึกงานที่เซเว่นได้อะไรกว่าที่ท่านคิดแล้วครับกับลูกศิษย์ผมแล้วครับนี่ครับ นี่ครับ เห็นว่าได้ข่าวกำลังช่วงนี้อกหักความรักด้วยแล้วครับ
มีชีวิต
นี่ครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม
ใช่
อ๋อนี่ครับ ขอขอบคุณเซเว่นนะครับที่ทำให้เด็กได้ฝึกงานแล้วก็มีเขาเรียกว่ามีอาชีพด้วยถ้าเกิด จบไปแล้วอาจจะไปเป็นธุรกิจกาแฟแล้วครับไม่แน่นะครับอาจจะเป็นเจ้าของธุรกิจกาแฟแล้วครับ อืม
แก้วหมูเด้งด้วย
มีแก้วหมูเด้งพร้อมครับโอ้ยนี่ครับโฆษณาให้เซเว่นด้วยครับแก้วหมูเด้ง ปกติราคาเท่าไหร่ครับแก้วนี้
วันนี้มีโปรค่ะวันศุกร์หนึ่งแถมหนึ่งปกติแก้วละห้าสิบบาท
มีโปรอีกซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง โอ้โห เฉพาะสาขาบ่หรือว่าหรือว่าหรือว่าเป็นสาขาไหนบ้าง
เฉพาะคัดสรร
เฉพาะเลยนะ
มันจะเป็นคัดสรรมันจะมีออคาเฟ่กับคัดสรร
อ๋อออกคาเฟ่คัดสรร
ใช่อันนี้คัดสรร
อันนี้คัดสรร
มีโปรวันศุกร์หนึ่งแถมหนึ่ง
อ๋อวันศุกร์หนึ่งแถมหนึ่ง โอ้ย
ใช่
คือคู่คือบอกกินกาแฟเนาะหนึ่งแถมหนึ่ง
มันมีอย่างอื่นอยู่
อ้าวบอก
ชาไทยชาเขียวชาพีช
โอ้ แปลว่าคู่เจ้าสิบิวคู่ซื้อเห็นว่านี่ ซื้อก็ได้นะครับเพิ่นว่าเดี๋ยวเบิ่งกันครับเดี๋ยวทำใจครับ <laughs> ทำใจว่าจะซื้อดีบ่ซื้อดีครับนี่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับนี่ครับโอ้นี่นี่ นี่ครับวันศุกร์ครับหนึ่งแถมหนึ่งแล้วครับนี่ ยังไงก็ให้เขาตั้งใจนะครับวันนี้โอเคครับฝึกงานถือว่ามาฝึกงานตามปกติแล้วครับ จบไปสำหรับคลิปลูกศิษย์ผมแล้วครับ กับนางสาวจินตนาแล้วครับชื่อเล่นชื่ออะไรนะ
มิ้นท์ค่ะ
ชื่อน้องมิ้นท์เหรอครับ